ครับผมสวัสดีครับ ครับยินดีต้อนรับพี่น้องครับเข้าสู่ช่องพงษ์ศักดิ์ Channel ครับ สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบทุกท่านครับ สวัสดีพี่น้องชาว เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ครับคลิปนี้ครับพ้อกันตอนบรรยากาศแลงๆนะครับ นะจุดรับซื้อไม้ของบริษัท เอส ซี จี นะครับ อำเภอท่าแร่จังหวัดสกลนครนะครับ ครับคลิปนี้ก็ ห่างหายจะไป หลายคลิปนะครับ ห่างหายจากหลาย จากการทำคลิปอยู่ สองสามมือนะครับ แต่ผ่านประกาศเห็นอยู่จุดเทศกาลในการที่เขานะครับ อยู่อำเภอท่าแร่นะครับ จุดรับซื้อไม้นะครับ ครับคลิปนี้กับพ้อกันตอน จบการงานครับ สำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ก็ เลิกงานครับ จบการทำงาน ประจำมือนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ งานก็ถือว่าบ่ถือว่าหนักครับ แถบนี้ก็ถือว่าเป็นวันพระนะครับ เป็นวันศีลใหญ่นะครับก็ลูกค้าตัดไปบ่ค่อยหลายนะครับ ไม้เขามื้อนี้ประมาณยี่สิบตันนะครับ ส่วนเมื่อวานนี่ก็ติดภารกิจนะครับ ในการคีบไม้ส่งกลับโรงงานนะครับ คีบไม้กันพวกหนึ่งพวกนะครับ ส่วนมื้อนี้ก็ จบงานนะครับ ทำการ ย้ายรถคีบมาตรงจุดกล้อง วงจรปิดนะครับ ณจุดนี้นะครับ ตัวคีบก็ ช่วงนี้ยังปกตินะครับบ่มีหยัง อาการหนักพอสมควรนะครับ ก็ สำหรับการคีบไม้ขึ้นพ่วงก็ยังถือว่าการ ความร้อนขึ้นอยู่ครับ เพราะว่า เนื่องด้วยที่ว่าเราคีบ ไม้ที่ มีน้ำหนักหลายนะครับ คีบขึ้นต่อพ่วง คีบขึ้นต่อกำนะครับ สำหรับมือสองมือวันนี้ก็คีบขึ้น ค่อนข้างจะหลายนะครับ ห่างหายจากการทำคลิปก็ประมาณ สองสามมื้อนะครับ บ่ได้ลงคลิปนะครับ ก็ยากภารกิจในการ คีบไม้นะครับ คาดการณ์ครับ อีกประมาณบ่เกิน สามสี่ มื้อนะครับ ก็น่าจะ ได้กลับสู่ภาวะปกตินะครับ ก็น่าจะได้กลับ เอ่ ประจำอยู่ร้านทางอำเภอดอนจันทน์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ จากกรรมการแจ้งมากับคนที่อยู่ประจำอาจจะกลับมานะครับ ผมก็จะได้กลับลงไปอยู่พื้นที่ปกติของผมนะครับ ก็จะได้ทำคลิปเกี่ยวกับการปลูกมันสำปะหลังนะครับ การเฮ็ดนาปัง การเฮ็ดไร่นานะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ยังถือว่า ยังยังต้อง ปักหลักนะครับ อยู่อำเภอท่าแร่จังหวัดสกลนครนะครับ อยู่ประจำกับการเก็บไม้นะครับเก็บไม้ ลูกค้านะครับ ณบริษัท เอส ซี จี ท่าแร่จังหวัดสกลนครนะครับ กับมื้อนี้เป็นมื้อวันที่ สิบเจ็ดนะครับ กับผมมาในจุดนี้ก็หลายมื้อนะครับแต่รวม ระยะเวลาก็ประมาณสิบสองมื้อนะครับ ก็ถือว่ามาอยู่จุดนี้ก็ค่อนข้างจะนานนะครับ เพราะว่าก็ต่างถิ่นครับ จะขึ้นที่อำเภอท่าแร่ก็ เป็นในส่วนของ พุทธศาสนาก็เป็นในส่วนของพุทธศาสนาคริสต์นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับจะมีพุทธอยู่บ่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าเราก็มาอยู่นี่เราก็บ่ได้ลบหลู่เพิ่นนะครับ ส่วนมื้อนี้ก็เป็นวันที่สิบเจ็ดก็เป็นวันศีลใหญ่นะครับเราก็จะ ทำการ เก็บรถ นะครับเก็บรถเข้าในสถานที่จอดแล้วก็ ทำการ เก็บรถถีบนะครับ พักผ่อนต่อไปนะครับเพื่อที่ทำการสู่การสู้งานต่อไปนะครับกับบทการก็ ยังบ่แน่นอนครับ แจ้งว่าให้ผมเฮ็ดงานมื้อสุดท้ายวันที่ วันอาทิตย์มื้อสุดท้ายครับก็คือมื้ออื่น แต่ว่าก็ ยังบ่แน่นอนนะครับ ต้องเบิ่งจากความเป็นจริงอีกทีนะครับ เพราะว่าคนที่จะมาแทนก็เป็นคนคนเก่านะครับ ก็เคย ประสบอุบัติเหตุมาก่อนนะครับ ก็ยังบ่แน่ใจว่าเพิ่นสิกลับมาบ่ คลิปนี้ก็จั่งใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ พี่น้องชาวยูทูบทุกท่านนะครับ ก็พ้อกันด้วย เอ่อคลิป ตอนใกล้มืด นะครับใกล้มืด ถึงค่อนข้างมืดนะครับ จั่งใดก็ ฝากพี่น้องครับ กดไลค์กดแชร์ครับ กดเป็นกำลังใจกดคอมเมนต์นะครับ เป็นกำลังใจทางช่อง พงษ์ศักดิ์ Channel นะครับกับว่าอยู่ต่างบ้านต่างช่องนะครับ บ้านเกิดเมืองนอนก็อยู่กาฬสินธุ์นะครับก็มา ไหลมาอยู่ทางอำเภอท่าแร่จังหวัดสกลนครครับกันเนื่องเลย หาอยู่หากินครับ จังไหนก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี นะครับพี่น้องชาวยูทูบ เห็นใจนะครับ กดไลค์กดแชร์ นะครับคลิปนี้ก็มีอะไรครับ ความลับมาจากแค่นี้ครับขอบคุณครับ